เสียฝัน อีคดิงงี้ กุ้งเต็งกัน อีคดิง
เดี๋ยววันนี้นะครับผม พวกเราจะมาขายผลพระกันนะครับ
อีคดิงงี้ มันจะขายผลพระอีกได้ด้วย
กูขายพระ กูต้องการ
แป๊บหนึ่ง กูกำลังสอน กูกำลังอัดคลิปอยู่
จะขายผลพระ
แดงผลกรัน อีคดิงงี้
เย้ ได้ผลพระมาแล้ว ต่อไปเดี๋ยววันนี้นะครับ พวกเราจะมาขาย
นี่ไงเจอแล้ว
ขายข้าวมันไก่
เออ ก็พูด
เฮ้ย ทุกคน พี่แป้งกำลัง พี่แป้งเล่น พี่แป้งไลฟ์สดอยู่
แมปอะไร
แง
แมปอะไร แมปอะไร มะเหมี่ยว
พี่แป้งไลฟ์สดแมป Backroom
KFC ราคาเท่าไหร่
โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ พวกเราจะมาขายมังไก่
มังคุด
กูบอกว่ามังไข่ มังไข่ เดี๋ยววันนี้นะครับ พวกเราจะมาขาย Oven Kingdom กันนะครับ
กูขาย KFC แล้ว
กูขอ TV Woman ได้ไหม
เอาราคาเท่าไหร่ดี สี่ อันนี้ด้วยกันสาม <laughs> กูจะเอาสามแต่กลายเป็นอี
ไอ้ ได้ 10
ตามคลิปเสร็จแล้ว